สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าตู่ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงตรงนะคะ เราอยู่กันหน้าศาลเจ้าพ่อเห้งเจียวัดสามจีนเนาะ เราออกมาแต่เช้าเพราะว่ากลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูในศาลกันค่ะ
คลิปนี้เราออกเดินทางกันแต่เช้าค่ะ แต่ว่าไม่ว่าจะเช้าแค่ไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ ศาลเจ้าไต่เสี่ยฮุกโจ้หรือศาลเจ้าเห้งเจียที่วัดสามจีนแห่งนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่2แล้วค่ะ โดยภายในศาลเจ้าเป็นที่ประดิษฐานองค์เจ้าพ่อเห้งเจียหรือองค์ไต่เสี่ยฮุกโจ้ค่ะ เป็นปางสำเร็จอรหันต์แล้ว นั่งขัดสมาธิบนดอกบัว เป็นองค์เทพที่เป็นการแกะสลักจากไม้มงคลโบราณค่ะ โดยช่วงที่เรามาถ่ายคลิปช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนพอดีค่ะ ก็เลยต้องรีบมาแต่เช้าค่ะ เพื่อป้องกันปัญหารถติด แล้วก็จะได้มีที่จอดรถด้วยค่ะ เมื่อเข้ามาภายในตัวศาลเจ้าแล้วนะคะ ให้นำธูปนะคะ ที่ศาลเจ้าเตรียมไว้ให้1กรัมค่ะ 1 กรัมต่อ1คนนะคะ ธูปมีทั้งหมด8ดอกค่ะ ปักที่ฟ้าดิน5ดอกนะคะ แล้วก็ปักในกระถางของไตเสี่ยฮุกโจ้อีก3ดอกค่ะ เมื่ออธิษฐานกับตัวด้านนอกเสร็จแล้วปักธูปเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเดินเข้ามาภายในศาลค่ะ แล้วก็มาอธิษฐานต่อหน้าองค์ไตเสี่ยฮุกโจ้ในศาลอีกทีหนึ่งค่ะ รูปปั้นองค์เทพเห้งเจียที่ประดิษฐานอยู่ภายในศาลถึงแม้จะมีอายุมากกว่า 200 ปีนะคะ แต่ว่าก็มีความสมบูรณ์และสวยงามมากๆเลยค่ะ โดยเหล่าผู้ที่ศรัทธาองค์เทพเห้งเจียวัดสามจีนแห่งนี้นะคะ จะมีความเชื่อว่าองค์เทพเนี่ยจะประทานสติปัญญาค่ะ แล้วก็ประทานโชคลาภให้กับเราค่ะ ผู้คนส่วนใหญ่นะคะสำลิดผลในคำขอค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลค่ะว่าทำไมศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ ผู้คนถึงหลั่งไหลมาสักการะอย่างมากมายค่ะ ในช่วงที่เราไปศาลเจ้ายังมีการบูรณะอยู่นะคะ ยังไม่แล้วเสร็จ 100% ค่ะ แต่ขนาดยังไม่เสร็จ 100% นะคะ ด้านในยังสวยงามมากๆค่ะ ทั้งภาพเขียนงานปูนปั้นจิตรกรรมฝาผนังของภายในศาลเนี่ยงดงามมากๆเลยค่ะ โดยจิตรกรรมฝาผนังภายในศาลนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวขององค์เทพเห้งเจียตั้งแต่กำเนิดจนถึงตอนสำเร็จเป็นอรหันต์เลยค่ะ โดยตอนที่เราไปในทางศาลเจ้ามีการจัดทำพระพิมพ์รุ่นเจ้าสัวเยาวราชขึ้นมาค่ะ ก็ตามเคยค่ะ จิตใจอ่อนระทวยทนไม่ได้ค่ะ ต้องบูชากลับมานั่นเองค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากทราบการอัปเดตข่าวสารของทางศาลเจ้านะคะ ก็ติดตามได้ทาง Facebook ศาลเจ้าเห้งเจีย ไต่เสี่ยฮุกโจ้วัดสามจีนไตรมิตรได้เลยค่ะ ศาลเจ้าทำเพจของตัวเองค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจ Facebook คมคาม Channel และช่อง YouTube คมคาม Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ